เอฟ ซี ขอเรื่องนี้มาอยากเห็นน้องนุ่น เป็นนางรำเราจัดให้ครับ มาดูกันนะครับว่าคืนนี้ราชบุตรอัญเชิญ จะไขกุญแจ ระหว่างบัลลังก์นี้อย่างไร
ถวายบังคมนะพี่คะ
ต้องเลิกกระตง กระดิ่ง อย่า ให้ มันยิง เจอกันของราชบุตรอัญเชิญใคร อยากลองการเกลี้ยกล่อม สะโพกที่ใหญ่ ต้องใส่สเต ให้มัน ดูเท่ ตอนเดิน
ใช่เลยไหมคะ
ชะมดชะม้อย อายขาน เวลาเดิน ต้องซ้อม ต้องตัดเท้า ตัดผม ให้ดูสม เป็นชาย ต้องผูกรัด มาเสียใหม่ให้มันดูพาย ดูพร้อม สิ่งที่ ขนม ชื่อปลอมทั้งนั้นแต่ว่า ไอ้นั่น ไม่ปลอ
อะไรไหมคะ อะไรที่ไม่ปลอม
ม หัวใจไง
อ๋อ
คิดมากไปได้
ผมฉันน่ะคิดว่าไอ้นั่น
แหมพี่ลูกชิ้น
ทำไมไหมคะ
คนเรามันก็ต้องมีเผลอกันบ้างสิ
ไม่ได้นะพี่คะเผลอต่อหน้าของฉันน่ะเผลอได้เผลอต่อหน้าคนอื่นน่ะไม่ได้นะพี่คะ
พี่ลูก รู้นะอัญเชิญนะรู้ว่าควรต้องทำตัวยังไงแม้ว่าอัญเชิญเนี่ยภายนอกเนี่ยนะจะต้องแต่งตัวเป็นผู้ชายแต่ว่าข้างในมันก็อ่อนไหวเหมือนผู้หญิงอยู่ดี
ก็นั่นแหละเป็นคำสั่งของเสด็จพ่อต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วก็ทำให้มัดทำเองด้วยไหมคะ
คอยดูนะถ้าหาว่าวันหนึ่งอัญเชิญเนี่ยได้ใส่กระโปรงนะอัญเชิญเนี่ยจะเดินเตาะเตะเตาะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะพี่คะหญิง
แบบเนี้ย
ถ้าเกิดคนอื่นมาเห็นจะทำยังไงเนี่ยไหมคะ
มันไม่มีใครหรอกพี่ลูกชิ้นโถคิดมากไปได้
ไม่ได้ไม่ได้ไหมคะยังไงก็ต้องเป็นชายไว้ก่อน
รู้อยู่แล้วทุกวันนี้นะทำตัวให้เหมือนผู้ชายที่สุดแล้ว
ใช่
อัญเชิญช่วยมาด้วยอัญเชิญช่วยมา
อัญเชิญรับรางวัลก่อนครับ
พ่อ ใส่พ่อ